ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกัน ในคลิปที่สองพี่น้อง คลิปที่สองเป็น ตามคำเรียกร้องเนาะพี่น้อง ถึงสิเข้าสิหลุดก็ยัง อยากเห็นอยากเบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ สิมา ต่อ เป็น สูตรล่าง ล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้อง เลขก็ มีเข้ามีหลุดพี่น้อง เอาแน่นอนบ่ได้ดอก ยามมันเข้ามันก็เข้าอัตโนมัติของมันเอง เข้าบัดทีเผลอ เราก็ อย่าไป ทุ่มเทกับมันหลาย มันถูกมามันก็มันก็แม่นอยู่คันยามมันถูก คันยามมันบ่ถูกอะคนละอารมณ์เลยอะพี่น้อง มันคนละอารมณ์เลยคันถูกมันก็ดีใจแม่นบ่ล่ะ คันบ่ถูกก็เสียใจ เสียใจบ่พอเป็นหนี้เพิ่นอีกต่างหาก เนาะพี่น้องเราก็เล่นตาม กำลังเรานั่นล่ะ สนับสนุนรัฐบาลเนาะ ก็อิหยัง มันก็บ่มีแนวแน่นอน เทื่อได้เทื่อบ่ เลขล่างอย่างเดียวก็เป็นจั่งใดบุพี่น้องเลขก็คือบ่งามแท้บุ เลขบ่งามเลขบ่งามจักสิออกหรือบ่ออก มันก็ได้ตามสูตร มัน ไปดัดแปลงมันบ่ได้มันได้จั่งใดก็เอาจั่งซั้น ถูกบ่ถูกก็ พิจารณาเอาเนาะ เป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงแนวทาง มันก็บ่มีไผ สิไป ชี้ว่าตัวนี้ออกเป๊ะเป๊ะดอก เฮ้ย ฝนก็ ฝนก็ตกรินเด้พี่น้อง ครึ้มแต่เช้าเลย คือสิตกทั่วถึงอยู่เนาะพี่น้อง เข้ามากะ ตกซังแซะซังแซะ ก็ เว้าจากันไปก่อน รอเวลาจักหน่อยพี่น้อง อดใจรอ เว้าให้มันได้จัก สิบนาทีก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็เห็นตัวเลข ใจเย็นๆ เฮ็ดตามกฎเพิ่นนั่นล่ะ จั่งใดมันก็ได้เบิ่งบ่พอนาทีดอกเลข จั่งใดก็ได้เบิ่งเอา ผู้ใดฟ้าวก็ ขอเบิ่งก็ได้ ก็เฮ็ดตามกฎไปก่อน คุยจากันไปก่อน อันเลข เลขบนนี่ก็ ปรับปรุงไปเรื่อยเด้พี่น้องปรับปรุงไปเรื่อยเด้ อันใดมันบ่เข้าอันใดมันบ่นั่นก็เอาทิ่ม เอาทิ่ม แล้วก็เฮ็ดใหม่ อันที่ว่าอั่น เลขอันสูตรดั้งเดิมอะนะ มันบ่ค่อยเข้าพี่น้องก็เลย ก็เลยเอาทิ่ม เห็นเป็นสูตรตารางนั่น มันบ่แม่นสูตรเดิมๆดั้งเดิมตลอดเด้พี่น้องเปลี่ยนไปเรื่อยเด้นะแต่ว่าลักษณะเก่าซื่อๆสิเว้าสู่ฟังนั่นล่ะ ค้นหาอันไหนมันเข้าก็เอาอันนั้นล่ะมาใส่ มัน มันต้องดัดแปลงไปนำ ตามยุคตามสมัยตามเดือนตามปีพี่น้อง สิเอาตัวเดิมๆมาบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ลองเบิ่งแล้ว สูตรเก่าก็หลุดหลุดฮอดสามงวดพู้น คันเอาเก่าบ่พัฒนา มันต้องเปลี่ยนแปลงอันใหม่ไปเรื่อยอันไหน มันบ่เข้าก็ตัดถิ้มเอาอันใหม่มาใส่ แต่ว่าเลขลักษณะเก่าซื่อๆแต่ว่าไส้ในมันบ่แม่น แต่ว่างวดนี้ พอเล็งเห็นแล้วล่ะ ถ้ามันมาตามเป้านะ ถ้ามาตามเป้าคือบางอย่างนี่นะ เป๊ะเลยล่ะพี่น้องบ่ได้กลับอีก ถ้าเบิ่ง มันสิแม่นคือเราคิดบ่ เลข สูตรบนนั่นมันหลายหลายสูตร แต่ว่าบ่เอาหลายตัวเอาส่ำเก่าหั้นล่ะ ถ้ามันเป็นลักษณะคือรอยที่มันออกเมื่อกี้นี่ สิบ่ได้กลับคือกันเด้พี่น้อง บ่ได้กลับคือกันเด้ ลักษณะเด้ นี่ล่ะคือการลองสูตร บางอย่างก็ลองสูตร เข้าอีหลีพี่น้องเข้าแบบบ่ได้กลับเลย ก็ถือว่าเป็นงวดนี้งวดที่สองก็ว่าได้เปลี่ยน เปลี่ยนแต่งวดแรกเปลี่ยนงวดแรกแม่นบ่ ไปยัดใส่ในกะลาง ถือว่างวดแรกล่องเข้าเลยพี่น้อง เข้าเป๊ะเลย เบิ่งงวดงวดนี้เป็นงวดที่สองเด้อ อันนี้เว้าให้ฟัง เว้าท่าเวลาเนาะ คันมันเป็นห้อยคือจั่งอั่น มันออกเมื่อกี้เนี่ย สมมุติว่าเราเฮ็ดล็อกๆๆมาแม่นบ่ล่ะมันก็สิตรง ตรงล็อกนั้นล็อกนั้นมันเคยออกหม้องหั้นหม้องหั้นเราก็รู้ เราเป็นคนเฮ็ดเรารู้ แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน งวดสิมาเนี่ย ถ้าเป็นคือจั่งวางยานี่เนาะเป๊ะเป๊ะโลดพี่น้อง ได้เฮแน่นอน แล้วจะสิเว้าแบบมั่นใจบ่ เว้าแบบมั่นใจบ่อ่อนซ้อนผู้ใดเลย บ่ได้แล่นตามผู้ใดเลย ดัดแปลงไปเรื่อยพี่น้องบ่แม่นอันเก่า แต่ว่าเฮ็ด ลักษณะเก่าคงไว้ซื่อ แต่ว่าไส้ในมันบ่แม่น ไส้ในมันเป็นสูตรใหม่ ถ้าสิไปเปลี่ยนลักษณะใหม่มันก็เขาเจ้าก็ มันก็บ่แม่น เซียนหนองคาย มีแต่ผู้อื่นล่ะมาลอกเอา อ่ะก็บ่เป็นหยังดอกตัวเลขตัวไผตัวมันเนาะ ก็คือว่าสิเข้าอยู่พี่น้อง เอาเว้าจากัน ใกล้แล้ว ใกล้ได้เวลาแล้วเอา สิพาไปเบิ่ง หวยครับ เอาพี่น้อง นี่แหละล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว เห็นบ่ งวดนี้นะ ได้หนึ่งพี่น้องนี่ ได้หนึ่ง จับคู่พวกเนี้ย สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบแหมพี่น้อง มันเป็นตามาอยู่บ่พี่น้อง คิดว่า มันได้จั่งซี้ตัวประกบมันได้ ได้หนึ่งได้เจ็ดได้ศูนย์ จับคู่แล้วก็ได้ส่ำนี้พี่น้อง สิว่าจั่งใด หลุดแล้วบางอย่างนี่มันสิเข้าอีกบ่ ก็บ่แน่อาจจะเอาหนึ่งไว้ เอามาใส่ตัวนี้ หรือสิใส่ศูนย์หรือสิใส่หนึ่ง ก็บ่แน่เอาก็ พิจารณาเอาเนาะ สูตรล่างมันก็สุดยอดส่ำนี้ล่ะพี่น้องสามตัว ก็คือสิบ่ได้เน้นให้ดอกเอาพิจารณาเอาแล้วเนาะ เอาปั๊บแคปเอา มักตัวใดชอบตัวใดจัดไปเลย มันสิมาให้บ่เนาะ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง มีโชคมีลาภ สุผู้สุคน ครับ สวัสดีครับ